มาแต้วมานี่
อ่ะพ่อสาธิตเลย
ดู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 
ครับพ่อ
เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดู
เล่นตามพ่อเขา
เอาแบบพระเอกนางเอกนะพี่ยนต์
อืม
มึงเรียกว่าอะไรนะ
พี่ยนต์ไง
โอ้เรียกพี่ยนต์
ก็มันจะได้เหมาะสมกันหน่อยไง
เนี่ยกูจะอยู่นานก็เพราะพวกมึงนี่แหละ
อีก2 วันจะลงหลุมแล้วเรียกพี่ยนต์
โอ้โหกูยาก
ยาก
กูเจอหลุมที่ไหนกูกลบหมด
เอาแบบพระเอกนางเอกเลยพี่
หอม หน่อย
เนี่ยเป็นไง
หวานมากอ่ะ
จะได้ไหม
ยอด
อย่ามัวคิดเนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย หอมเบาๆมิให้แก้มเจ้า เป็นรอย
พี่ขอหอมเพียงค่อยๆรับรองว่าหอยไม่ดำ
หอมหอย
ก็ไปถีบเด็กทำไมล่ะพ่อเนี่ยใจเย็น
ถีบทำไมเนี่ย
ยิ่งกับอีนั่นอีก
ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
อีนั่นยังร้องไม่รู้เรื่องอีเวนจะให้หอมหอย
มันไม่ถูกอ่ะเนื้อเนี้ย
โอ้โห ไม่ถูก